สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ และตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อนนะคะ เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอนุภาสิริรวงค่ะ เราพบกันในวันศุกร์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2567 นะคะ โดยคุณผู้ชมนั้นสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Channel หุ้น Insight ค่ะ และรับชมได้ทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ด้วยเช่นกันค่ะ เริ่มอัปเดตกันเลยนะคะ กับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ สัปดาห์นี้ดัชนีสามารถยืนในแดนบวกค่ะ โดยดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยนะคะ ยืนเหนือ 1,450 จุดได้นะคะ โดยแรงหนุนมาจากกระแสเงินลงทุนต่างชาติที่ไหลเข้าค่ะ สะท้อนจากเงินบาทที่กลับมาแข็งค่านะคะ แล้วก็ยังได้รับอานิสงส์จากการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ได้ประกาศลดดอกเบี้ย 0.50% เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีค่ะ ผสานกับแรงหนุนนะคะจากกองทุนรวมวายุภักษ์ 1นะคะที่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อเป็นในช่วง 16-20 กันยายน 67 นะคะ สัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ ที่ราคาหน่วยละ 10 บาทค่ะ เงินลงทุนขั้นต่ำนะคะ 10,000 บาท ส่วนปัจจัยต่างประเทศอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องของธนาคารกลางของอังกฤษนะคะ หรือว่า BOE ค่ะ ก็มีมตินะคะ ด้วยคะแนนเสียง 8-1 นะคะ ในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 5% ในการประชุมค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ และหลังจากที่เฟดได้ประกาศลดดอกเบี้ยนะคะ ก็ต้องมาติดตามค่ะว่าสำหรับแบงก์ชาติไทยนะคะ จะมีทิศทางการกำหนดอัตราดอกเบี้ยอย่างไรในรอบการประชุมที่จะเกิดขึ้นครั้งล่าสุดนี้นั่นเองค่ะ ส่วนข่าวสารของแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ มีเรื่องของอมตะค่ะ อมตะค่ะได้มีการให้ความมั่นใจค่ะว่ายอดขายครึ่งหลังของปี 2567 จะเติบโตเข้าเป้า 2,000 ไร่นะคะ เดินหน้าพัฒนาที่ดินนิคมไทยเวียดนาม รับลงทุนเพิ่มค่ะ นายโอซามู ซูโด รักษาการประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรืออมตะนะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าทิศทางยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมช่วงครึ่งปีหลังของปี 67 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากขณะนี้ยังมีการจองที่ดินของนักลงทุนเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งในไทยและเวียดนามค่ะ จากการย้ายฐานการผลิตและขยายโรงงานนะคะ ดังนั้นเชื่อว่ายอดรับรู้รายได้จากการโอนที่ดินจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เห็นได้จากไตรมาส 3 ที่ผ่านมายอดโอนที่ดินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จากปัจจุบันนะคะที่มียอดรอการรับรู้รายได้จากการโอนหรือแบ็คล็อกอยู่ที่ 16,000 939 ล้านบาทนะคะ และคาดว่าปี 2567 ค่ะ ก็จะทยอยรับรู้รายได้ประมาณ 50% และในปี 2568 อีก 50% ค่ะ ดังนั้นประเมินนะคะว่ารายได้ของบริษัทจะมีการเติบโตเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ โดยคาดว่าสิ้นปีจะมียอดจองเข้ามาประมาณ 2,000 ไร่นะคะ เพิ่มขึ้น 10% จากปีก่อนหน้า จากครึ่งปีแรกที่มียอดขาย 1,060 ไร่ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนมั่นใจในทำเลที่ตั้งของนิคมอมตะซิตี้ทั้งชลบุรีและก็ระยองค่ะ รวมถึงเวียดนามด้วยนะคะ ที่สามารถให้บริการด้านการอำนวยความสะดวก และก็ระบบสาธารณูปโภคที่พร้อม ประกอบกับการย้ายฐานการผลิตจากประเทศมาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งไทยและเวียดนามค่ะ สำหรับแผนการพัฒนานิคมในปี 2567 นะคะ เพื่อรองรับการลงทุนที่เกิดขึ้นค่ะ บริษัทก็ยังเดินหน้าพัฒนาที่ดินในนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านสาธารณูปโภคนะคะ รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่จะเข้ามาตั้งสถานประกอบการ และก็ให้สอดคล้องกับทิศทางอุตสาหกรรมแห่งอนาคตค่ะ จากอมตะนะคะ เราไปอัปเดตกันต่อค่ะกับ TMI นะคะ ได้มีการเซ็น MOU ค่ะ กับเจียมพัฒนาพลังงาน International เพื่อพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มในยุโรป 130 เมกะวัตต์ค่ะ นายธีรชัยประสิทธิ์รัตนพรค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือ TMI ค่ะ ก็ได้เปิดเผยนะคะ ว่าบริษัทได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU ร่วมกับบริษัทเจียมพัฒนาพลังงาน International จำกัด หรือ JEI ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์ฟาร์มในทวีปยุโรปนะคะจำนวน 130 เมกะวัตต์ ซึ่งจะดำเนินการต่อเนื่องในระยะเวลา 4 ปี นับจากวันที่ลงนามก็คือ 13 กันยายน 67 ค่ะ ทั้งนี้โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ดังกล่าวเป็นการขยายธุรกิจนะคะ ภายใต้บริษัทธีรมงคลเอเนยีจำกัดค่ะ ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทธีรมงคลอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน และบริษัทเจียมพัฒนาพลังงานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด โดยบันทึกข้อตกลงดังกล่าวนะคะ เป็นการแสดงเจตนาร่วมกันของทั้งสองฝ่าย ในการพัฒนาโครงการร่วมกัน ให้สามารถเชื่อมต่อและจำหน่ายไฟฟ้าให้กับโครงข่ายไฟฟ้า ในประเทศที่โครงการนั้นตั้งอยู่ได้สำเร็จเท่านั้น ไม่มีผลผูกพันหรือสร้างภาระผูกพันในข้อผูกมัดทางกฎหมายค่ะ ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม แต่อาจจะขยายความร่วมมือได้โดยความยินยอมทั้งสองฝ่ายค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทั้งสองฝ่ายจะประสานความร่วมมือระหว่างกัน และจะสนับสนุนการดำเนินงาน ตลอดจนการติดตามประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทั้งสองฝ่ายค่ะ มาต่อกันที่ SEI นะคะ หุ้น IPO น้องใหม่ค่ะ พร้อมเข้าเทรด MAI 24 กันยายนนี้ค่ะ หลังจากที่ปิดจอง IPO 50 ล้านหุ้นหมดเกลี้ยงค่ะ นายพายุพัฒน์มหาผลนะคะ กรรมการผู้จัดการฝ่ายวานิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยในฐานะผู้จัดการ การจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญของบริษัท SEI Medical จำกัดมหาชนหรือ SEI ค่ะ เปิดเผยค่ะว่าหลังจากที่ได้เปิดการเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ต่อประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือหุ้น IPO จำนวน 50 ล้านหุ้นนะคะ คิดเป็น 29.41% ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดระหว่างวันที่ 16-18 กันยายนที่ผ่านมานี้ค่ะปรากฏว่าหุ้นน้องใหม่ SEI ค่ะได้รับความสนใจจากกลุ่มนักลงทุนที่จองซื้อเข้ามาเต็มจำนวนค่ะสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานของบริษัทและศักยภาพของการเติบโตของ SEI ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้นะคะประกอบกับเรื่องของการกำหนดราคาเสนอขายหุ้น IPO จำนวน50ล้านหุ้นนะคะพาหุ้นละ 0.50 บาทต่อหุ้นที่ระดับราคา 3 บาท 10 สตางค์นะคะคิดเป็นอัตราส่วนต่อราคาต่อกำไรสุทธิหรือ PE ratio นะคะเท่ากับ 19.64 เท่าค่ะถือว่าเป็นระดับราคาที่เหมาะสมสอดคล้องกับภาวะตลาดในปัจจุบันที่สำคัญหุ้น SEI นะคะมีความน่าสนใจเมื่อเทียบกับราคาเป้าหมายที่บทวิเคราะห์ประเมินมูลค่าพื้นฐานนะคะสะท้อนถึงโอกาสการเติบโตทางธุรกิจในอนาคตและจากความสำเร็จในการเสนอขาย IPO ดังกล่าวค่ะก็ส่งผลให้ SEI นะคะมีความพร้อมที่จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI ในวันที่ 24 กันยายน 2567 นี้นะคะในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคและบริโภคค่ะทางด้านของผู้บริหารนะคะนายการ ปุญญเจริญศิลป์ค่ะซึ่งเป็น CEO ของ SEI นะคะก็ได้เปิดเผยค่ะว่าขอขอบคุณนักลงทุนค่ะที่เชื่อมั่นในศักยภาพและการเติบโตของบริษัทจนทำให้แผนการเสนอขายหุ้น IPO ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จค่ะและได้รับผลตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักลงทุนสำหรับการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ครั้งนี้นะคะนับเป็นก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจเพื่อเพิ่มโอกาสการเติบโตสู่การเป็นตัวแทนจำหน่ายและให้เช่าเครื่องมือทางการแพทย์วัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์และเครื่องมือวิทยาศาสตร์แบบครบวงจรมากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ พร้อมทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของการเติบโตไปพร้อมกับ SEI ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับโอกระจูค่ะประกาศราคาเสนอขาย IPO หุ้นละ 6.70 บาทนะคะเปิดจองซื้อ 23-25 กันยายน 67 โดยคาดเข้าซื้อขายปลายเดือนตุลาคมค่ะ นายพิเชษฐ์สิทธิอำนวยนะคะกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายก็ได้กล่าวนะคะว่าบริษัทปลูกผักเพราะรักแม่หรือว่า OKJ ค่ะได้มีการกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกหรือ IPO นะคะที่ราคา 6.70 บาท ต่อหุ้นค่ะคิดเป็นอัตราส่วนราคาต่อกำไรสุทธิหรือ PE ที่ 24.13 เท่าค่ะหากพิจารณาจากผลกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทในช่วง 12 เดือนย้อนหลังถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมและสะท้อนพื้นฐานและศักยภาพของการเติบโตค่ะเตรียมเปิดให้กับนักลงทุนจองซื้อหุ้น IPO นะคะในวันที่ 23-25 กันยายน 67 โดยมีบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเป็นผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายและมีบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดเป็นผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้น IPO ค่ะและคาดนะคะว่าจะนำหุ้นเข้าจดทะเบียนและซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตค่ะภายในเดือนตุลาคมนี้โดยบริษัทจะนำเงินที่ได้จากการระดมทุน IPO นะคะไปขยายสาขาสร้างครัวกลางแห่งใหม่เพิ่มศักยภาพการดำเนินธุรกิจค่ะ และนอกจากนี้นะคะเพื่อคงความเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งค่ะภายหลัง IPO นะคะทางบริษัทมอนดูลัสเวนเจอร์จำกัดซึ่งเป็นบริษัทลูกของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ค่ะ ได้ทำสัญญาซื้อขายหุ้นนะคะโดยจะซื้อหุ้นสามัญเดิมจากผู้ร่วมก่อตั้งรวม 31.8 ล้านหุ้นคิดเป็น 5.2% ของจำนวนหุ้นหลัง IPO ค่ะ บนกระดานรายใหญ่หรือว่า Big Lot Board นะคะในราคาเดียวกับราคาเสนอขายหุ้น IPO ในวันแรกที่หุ้น OKJ จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ค่ะเพื่อที่จะรักษาสัดส่วนการถือหุ้นที่ 20% ค่ะ ภายหลังการ IPO นะคะและก็คาดว่าจะได้เห็นความร่วมมือในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอาหารสุขภาพหรือเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เหมาะสมแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเพื่อวางจำหน่ายในร้านคาเฟ่อเมซอนค่ะ ค่ะนี่ก็คือความเคลื่อนไหวนะคะของภาวะตลาดหุ้นนะคะในรอบสัปดาห์นี้ค่ะที่เรานำมาอัปเดตกันนะคะรวมไปถึง ข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนค่ะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าค่ะเรามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะกับข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะและหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะต้องการที่จะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวของหุ้น Insight นะคะได้แบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ www.hooninside.com ค่ะแล้วก็ยังสามารถติดตามได้ทางทุกๆช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้ดิฉันขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ